Incoterms 2010
Ex Works ผู้ขายสินค้าสิ้นสุดภาระการขนส่งสินค้าเมื่อผู้ขายได้เตรียมสินค้าไว้พร้อมสำหรับการส่งมอบให้กับผู้ซื้อ ณ สถานที่ของผู้ขายเอง โดยผู้ซื้อจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการขนส่งสินค้าไปยังคลังสินค้าของผู้ซื้อเอง Free Carrier ผู้ขายจะสิ้นสุดภาระการส่งมอบสินค้าเมื่อผู้ขายได้ส่งมอบสินค้าให้กับผู้ขนส่งที่ระบุโดยผู้ซื้อ ณ สถานที่ของผู้รับผิดชอบ ที่ผู้ขายต้องการส่งออกรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าและความเสี่ยงภัยระหว่างการขนส่งจากสถานที่ของผู้ขายจนกระทั่งสถานที่ของผู้ขนส่งสินค้า ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการขนส่งสินค้าและความเสี่ยงภัยต่างๆ ไปยังจุดหมายปลายทางเป็นของผู้ซื้อ Free Alongside Ship ผู้ขายจะสิ้นสุดการส่งมอบสินค้า เมื่อผู้ขายได้นำสินค้าไปยังกาบเรือ ณ ท่าเรือต้นทาง ส่วนค่าใช้จ่ายในการนำของขึ้นเรือ ค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้า ความเสี่ยงภัยในการนำของขึ้นเรือ และระหว่างการขนส่ง Free on Board ผู้ขายสิ้นสุดภาระการส่งมอบสินค้า เมื่อผู้ขายได้ส่งมอบสินค้าข้ามกาบเรือขึ้นไปบนเรือสินค้า ณ ท่าเรือต้นทาง ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทำพิธีการส่งออก ส่วนค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้า และค่าใช้จ่ายอื่นรวมทั้งค่าเสี่ยงภัย ในการขนส่งสินค้าเป็นภาระของผู้ซื้อในทันทีที่ของผ่านไปกับระวางเรือไปแล้ว Cross and Freight ผู้ขายจะสิ้นสุดการส่งมอบสินค้า เมื่อผู้ขายได้ส่งมอบสินค้าข้ามกาบเรือ ไปบนเรือสินค้า ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบในการทำพิธีการส่งออกและค่าระวางขนส่งสินค้า ส่วนค่าใช้จ่ายอื่น ๆ รวมทั้งความ Cross Insurance and Freight ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบในการทำพิธีการส่งออก จ่ายค่าระวางเรือ และค่าประกันภัยในการขนส่งสินค้า เพื่อคุ้มครองความเสี่ยงภัยในการขนส่งสินค้า จนถึงมือของผู้ซื้อให้แก่ผู้ซื้อด้วย Deliver at Terminal สามารถใช้กับการขนส่งแบบใดก็ได้ รวมทั้งใช้กับการขนส่งที่ต้องใช้ทั้งสองโหมด สำหรับการขนส่งสินค้า ผู้ขายได้ส่งมอบสินค้าเมื่อมีการขนถ่ายสินค้าลงจากยานพาหนะที่บรรทุกของผู้รับความเสี่ยงสินค้า ไปถึงและขนถ่ายสินค้า ณ สถานที่ปลายทางของผู้ขาย ต้องหาวิธีการเพื่อการส่งออก แต่ไม่มีภาระหน้าที่ผ่านวิธีการเพื่อการนำเข้า Deliver at Place ผู้ขายส่งมอบเมื่อสินค้านำมาวางใช้ตามความประสงค์ของผู้ซื้อ ในขณะที่ผู้ค้ายังอยู่บนยานพาหนะ สิ่งที่มาถึงซึ่งพร้อมจะให้ทำการขนถ่าย ณ สถานที่ปลายทางที่ระบุ ผู้ขายรับความเสี่ยงทั้งหมดที่เกี่ยวกับการนำสินค้าไปถึงสถานที่ที่ระบุ ผู้ขายต้องผ่านพิธีการเพื่อการส่งออก แต่ไม่มีภาระหน้าที่ผ่านพิธีการเพื่อการนำเข้า Carriage Pledge to ผู้ขายจะสิ้นสุดภาระการส่งมอบสินค้า เมื่อผู้ขายได้ส่งมอบสินค้าให้กับผู้รับขนส่งที่ระบุโดยผู้ซื้อ ณ สถานที่ของผู้รับขนส่งสินค้าที่เมืองท่าต้นทาง ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบในการทำพิธีการส่งออก และจ่ายค่าระวางขนส่งสินค้า ส่วนค่าใช้จ่ายอื่น ๆ รวมทั้งการเสี่ยงภัยในการขนส่งเป็นภาระของผู้ซื้อในทันทีที่สินค้าถูกส่งมอบให้แก่ผู้รับขนส่งสินค้าที่เมืองท่าต้นทาง Carriage and Insurance Pledge to ผู้ขายจะสิ้นสุดภาระการส่งมอบสินค้า เมื่อผู้ขายได้ส่งมอบสินค้าให้กับผู้รับขนส่งที่ระบุโดยผู้ซื้อ ณ สถานที่ของผู้รับขนส่งสินค้าที่เมืองท่าต้นทาง ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบในการทำพิธีการส่งออก จ่ายค่าระวางขนส่งสินค้า และประกันภัยขนส่งสินค้า เพื่อคุ้มครองความเสี่ยงภัยในการขนส่งสินค้าจนถึงมือผู้ซื้อให้แก่ผู้ซื้อด้วย Deliver Duty Paid ผู้ขายต้องทำการขนส่งสินค้าตั้งแต่หน้าโรงงานจนถึงท่าต้นเรือ ไปยังท่าเรือปลายทาง และขนส่งสินค้าโดยผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบพิธีการเพื่อการส่งออกและนำเข้า จ่ายค่าระวางขนส่งสินค้า ค่าประกันภัยขนส่งสินค้า และเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ทั้งหมด